สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาให้ทุกคนทำความรู้จักเรามากขึ้นค่ะทุกคนด้วยการตอบคำถามนะคะ แต่การตอบคำถามของเราในวันนี้จะไม่ธรรมดาค่ะทุกคน เพราะเราจะมีเวลาตอบคำถามแค่1วินาทีเท่านั้น เพราะว่ามันจะเลียวแล้วมันจะเป็นคำตอบที่จริงที่สุด เพราะว่าคนเราเวลาที่แบบจิตใต้สำนึกเวลาที่เราตอบแล้วไม่ทันได้คิดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคำตอบในเบื้องลึกของหัวใจหรือว่าเป็นตัวเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่อัน
ขวาหรือซ้าย ช้า ทีนี้ถ้าวันนี้ช้านะทุกคนเราจะมีตัวกระตุ้นถ้าตอบช้าก็1วิพี่จะจับเวลาเลยเกิน1วิปุ๊บนี่เลยปั้ง
โอ๊ยเกี่ยวผม
ซ้อม
ขอเล่นบ้างดิ
ไม่ได้พี่ไม่ได้เล่นเกมนี้ด้วยวันนี้มีทั้งหมด50คำถามแต่เราจะถามทีละ10ข้อแล้วก็เราก็จะมาคุยกันด้วยว่าทำไมแต่ละข้อเนี่ยถึงเลือกอันนี้
ฮะ อ่า
ถ้าไหนน่าสนใจก็จะมาคุยกัน ชุดแรก10ข้อนะ
อ่ะ
ซ้อมช็อตก่อนไหม
ไม่เขายังไม่เกี่ยวกับ
ชุดแรกนะ3 2 1ผู้ชายผู้หญิง
หญิง
เด็กหรือคนแก่
แก่
ต่ออย่าขำสิผมสั้นผมยาว
ยาว
ผมตรงผมดัด
ดัด
สูงไม่สวยหรือสวยไม่สูง
ฮะ
แจบ
สวยไม่สูง
โอเค เล็บมือเล็บเท้า
มือ
กางเกงกระโปรง
โปรง
ซักผ้ารีดผ้า
รีด
บิกินี่วันพีซ
บิกินี่
อก600ซีซีหรืออกกระดาน
ฮะ
แอบอก600ซีซีโอเค
600บุมบอมบุมบอม
ผู้ชายผู้หญิงตอบอะไรนะ
ผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิง
เพราะ เด็กหรือคนแก่
แก่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ชอบคนแก่เฮ้ย
มันตอบง่ายกว่าเด็ก ชอบคนแก่ชอบคนแก่กว่า
กูไม่ได้แก่
หมายถึงแก่กว่าไง
อ๋อโอเคผมสั้นผมยาว
ยาว
นี้ชัดเจน
ผมดัด
แล้วก็ผมดัดใช่ไหม สูงไม่สวยหรือสวยไม่สูงนี่ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจมันยาวสูงไม่สวยหรือสวยไม่สูงไง
เป็นคนสูงไม่สวยหรือเป็นคนสวยแต่ไม่สูง
เป็นคนสวยแต่ตัวเตี้ย
เล็บมือเล็บเท้า
มือเพราะชอบทำเล็บมือ
โอ้ ย กางเกงกระโปรง
โปรง
โอ้นี่ชัด
ใช่เพราะชอบใส่แต่กระโปรง
ซักผ้ารีดผ้า
รีดเมื่อกี้ตอบรีดเพราะไม่เคยซักผ้า
รีดอย่างเดียว บิกินี่วันพีซ
บิกินี่ แต่มีแต่วันพีซนะ
อ๋อใส่ไม่ได้เพราะว่าต้องมีอก600ซีซีด้วย
อ่ะที่ตอบคือจะต้องเป็นตัวเราเหรอ
บางทีมันก็อาจจะมีบางอย่างที่มากระตุ้นก็ได้600 ซีซีอย่างเงี้ยเป็นตัวเราเหรอ
อกอย่างเงี้ยมันเป็นความฝัน
อ๋อ
<laughs> ทำไมเธอจะว่าเขากระดานเหรอ
ฝัน600 ซีซีเหรอ
เอาสัก250 ก็พอ
นมอะไรใหญ่เท่าหัวเลย
<laughs>
ชุดที่สอง
โอเค
3 2 1 Facebook Instagram
Facebook
YouTube Netflix
YouTube
iPhone Samsung
iPhone
ทำคลิปถ่ายรูป
ทำคลิป
โน้ตบุ๊กคอมตั้งโต๊ะ
<laughs> โน้ตบุ๊ก
กล้องใหญ่กล้องมือถือ
ใหญ่เอ้ย
รถเก๋งบิ๊กไบค์
<laughs> รถเก๋ง
รถเมล์รถตู้
รถตู้
เบนซ์หรือ BM
เบนซ์ <laughs> เดี๋ยว
Honda หรือโตโยต้า
ฮอนด้า
อ้าวจบไปแล้วชุดที่สองชุดที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี
อ๋อเมื่อกี้เบน
เนี่ย
เบน
เบน สงสัยอยากขับทั้งสองยี่ห้อ Facebook Instagram เลือก
Facebook
เพราะ
ไม่รู้มันขึ้นมาก่อนก็เลยตอบ Facebook
แต่ปกติเล่นใน Instagram นะ
ใช่ปกติเล่นแต่ IG
YouTube Netflix
YouTube สิ
รักในองค์กร
รักมากสมัคร YouTube Premium แล้วด้วยตอนนี้
iPhone Samsung
iPhone
ไม่เคยใช้อีกค่ายหนึ่งเลย
ใช่ นี่ แต่ถ้า Samsung จะเข้าก็เข้าได้เลยนะคะ
จะโยน iPhone ทิ้งทันที
แต่เขายังไม่เข้าไงเอามาก่อน
ทำคลิปหรือถ่ายรูป
ทำคลิป
โอ้จริงๆก็ได้ทั้งคู่นะแต่ทำไมถึงเลือกทำคลิป
ใช่ใช่ มันขึ้นมาก่อน
อ๋อ
แล้วเวลาทำคลิปเราก็มีความสุขที่ให้ทุกคนดูไง มันเป็นแบบจิตใต้สำนึกที่แบบตื่นขึ้นมาฉันต้องทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
โน้ตบุ๊กคอมตั้งโต๊ะ
โน้ตบุ๊กเพราะว่าที่บ้านไม่มีคอม
ไม่มี
ใช่มีแต่โน้ตบุ๊กใช่
ไม่มีจริงๆ กล้องใหญ่กล้องมือถือ
กล้องใหญ่
ทำไมอ่ะปกติใช้แต่กล้องมือถือ
<laughs> ไม่แต่ถ่ายคลิปใช้กล้องใหญ่ตลอดเลย
อ๋อหมายถึงตรงหน้านี่มีกล้องใหญ่อยู่อันนึง
ใช่ก็ต่อกล้องใหญ่จบไปเลย <laughs> นี่เป็นกล้องใหญ่อย่างนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมนี่
ก็เลยตอบกล้องใหญ่เลย
เราก็ยังอยู่ที่จอใช่
<laughs> รถเก่งรถบิ๊กไบค์
รถเก๋ง
บิ๊กไบค์ไม่เท่หรอ
เคยล้มมาไง
อ๋อเขต
<laughs> กิ่งเหมือนกรุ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 ก
รถเมล์รถตู้
รถตู้
ทำไมไม่นั่งรถเมล์
ไม่ได้รังเกียจรถเมล์นะแต่ว่ารถตู้อ่ะเป็นรถตู้ที่ขับอยู่ทุกวัน
อ๋อพี่เดี๋ยวคือที่พี่หมายถึงคือรถตู้วินไง
ไม่ใช่
อ๋อเป็นรถตู้ที่ขับอยู่
ปกติขับแต่รถตู้ไง
โอ้เวรกรรม เบนซ์บีเอ็ม
ไม่รู้เนี่ย ใจจริงก็ชอบทั้งคู่แหละถ้าซื้อให้ก็ดี
ซื้อให้ก็ดีไม่ลองเรียก
ใช่
Sponsor เหรอ
โอ้โหยาก ร้องจากเธอน่าจะง่ายกว่า
ไม่ง่ายทั้งคู่แหละ Honda Toyota
Honda
เพราะว่า
เพราะว่ามีรถ Honda แต่ที่รถขับอยู่รถตู้เป็นโตโยต้านะงงมาก
นั่นน่ะสิ ต่อไปเรื่องของกิน
โอ้โห ไม่โดนตีแน่นอนมาเอ้ย
มาเตรียมไว้ใกล้ๆกัน3 2 1ไก่ KFC ไก่แมคโดนัลด์
แม็ก
พิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานี
คอมพานี
โค้กเป๊ปซี่
โค้ก
ข้าวก๋วยเตี๋ยว เค้กหรือไอศครีม
ไอติม
ปิ้งย่างหรือชาบู
ปิ้งย่าง
กุ้งแม่น้ำหรือปูทะเล
กุ้งแม่น้ำ
ข้าวหรือก๋วยเตี๋ยว
ข้าวก็ได้
บุฟเฟ่หรือตามสั่ง
<laughs> ตามสั่ง
กินหมดหรือกินเหลือ
เหลือ
จ่ายแยกหรือหารกัน
แย่ค่ะเท่าไหร่อ่ะดิ พี่ถามเท่าไหร่
ถามกี่บาททำไมถ้าถูกจะจ่ายแยกแล้วถ้าแพงอ่ะ
ใช่ พี่อ่านจ่าย
ไอ้หารกันสิโว้ย
<laughs> โอเค
ไก่ KFC ไก่แมคโดนัลด์
แม็กเพราะว่ารู้สึกว่ามันกรอบกว่าไง
ชอบความกรอบนะ
ใช่ ใช่ แต่กินได้ทั้งสองยี่ห้อ
พิซซ่าฮัทพิซซ่าคอมพานี
คอมพานีอันนี้ the best ชอบคอมพานีตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้
แล้วได้พิซซ่าฮัทเข้า
พิซซ่าฮัทอร่อยมากเลยค่ะ คือแบบแป้งหนานุ่มที่หนานุ่มจริงๆแล้วเครื่องนี่เยอะมากเลยนะคะทุกคนขอบนี่แบบ
เฮ้ยความจริงใจพอ โค้กกับเป๊ปซี่
โค้ก
อ๋อข้าวก๋วยเตี๋ยวทำไมคิดช้าจังเลยเนี่ย
ปกติก็ชอบกินข้าวบางทีก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไงมันชอบทั้งคู่อะ
เค้กกับไอศครีม
ไอติม
โอ้สบายสบายปิ้งย่างกับชาบู
ปิ้งย่าง
อ๋อไอ้นี่ไม่ชอบลวก
ชอบหัวเหม็นชอบหัวเหม็น
<laughs> อยากสามหอมอยากสามหอม
เวลาปิ้งย่างมันมีเสน่ห์ของมันคือมันได้กลิ่นควันไงทุกคน แล้วเวลาปิ้งหมูหรืออะไรเงี้ยมันเป็นหมูลมควันกุ้งลมควันอย่างเงี้ยมันหอม
กุ้งแม่น้ำกับปูทะเล
โอ้โหกุ้งแม่น้ำ the best
ปูทะเลแพงกว่าตั้งเยอะนะ
ไม่ชอบกุ้งแม่น้ำ
ต่อแกะไม่เป็น <laughs> กินกระดองไม่ไหวแข็ง
เอ้ยแต่ชอบกุ้งแม่น้ำชอบกุ้งมากกุ้งเผาอย่างเงี้ยชอบมาก
บุฟเฟ่ก็ตามสั่ง
ตามสั่งเพราะว่ากินบุฟเฟ่ไม่ค่อยหมด
กินหมดหรือกินเหลือ
กินเหลือ
ไม่ค่อยกินอะไรหมดนะเพราะว่าพี่เนี่ยจะเป็นพวกกินหมด
ใช่ ใช่เปลี่ยนกินหมด
ก็คือกินทุกอย่างที่มันเหลือเนี่ยแหละ
<laughs>
ตัวใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันก็เพราะมันเนี่ยนะ จ่ายแยกกับหารกันอันนี้ตอบให้เลยขึ้นอยู่กับราคาถ้าราคาถูก
จ่ายแยก
ถ้าราคาแพง
เปลี่ยนจ่าย
มันมีช้อยตรงไหนวะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรัก
อุ้ย ตอบไม่ดีโดนฟาดแน่
ฟาดก่อนเลยได้ไหมครับ3 2 1จีบหรือโดนจีบ
จีบ
คนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
คนที่เรารักหรือรักเราอะ เดี๋ยว
หน้าตาหรือรูปร่าง
หน้าตา
อกหักหรือรักไม่เป็น
อกหัก
มีตังหรือมีเวลา
มีตามี
คนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
คนที่รักเรา
ระเบียงหรือเตียงนุ่ม
เตียงนุ่ม
ๆดูหนังหรือกินข้าว
ๆกินข้าว
เราก่อนหรือเขาก่อน
อะไรอะอะไรเราก่อน
เราก่อนหรือเขาก่อน
อะไร อะไรมันคืออะไรมันคืออะไร
มีเมียน้อยหรือมีเมียมาก
โหไม่ต่างเลยอันนี้ถามด้วยตัวเอง
อันนี้คนโดนช็อตเองปะวะ
โอ้อันนี้ไม่ตอบได้ไหมเนี่ย
คนแรกหรือคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
เราก่อนหรือเขาก่อน
เขาก่อน อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ทีละข้อเลยจีบหรือโดนจีบ
เออ จีบ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยนี่หญิงฝ่ายลุกนี่ว่า
มันตอบง่ายไง ไม่ใช่แต่ว่าชอบแบบ
จริงๆจริงๆพี่ก็ถูกจีบนะ
ฮะฮะ
เห็นไหมคือมันเป็นจิตใต้สำนึ
ไม่ใช่พี่ อ่านทักมาหาเราก่อนค่ะทุกคนเราไม่เกี่ยว
ก
ไม่คือที่บอกว่าจีบคือแบบไม่ได้เชิงจีบแต่แบบชอบอ่อยอ่ะ <laughs> มันอยากบริหารเสน่ห์สักนิดสักหน่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไง
ไม่มีใครให้จีบ
ไม่ค่อยได้ออกไปไหน
เฮ้ คนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
คนที่รักเรา
อ่ะแล้วทำไมเลือกจีบอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
แต่คนที่รักเราหน้าตาหรือรูปร่าง
หน้าตา
เฮ้ยหน้าตาดีฟริ้ง
เออ
ตัวอ้วนโดเรมอนดุมดอมดุม
เหมือนพี่อั๋นไง
อกหักเลยรักไม่เป็น
อกหัก คืออยากแบบลองก่อนแล้วก็ลองได้เรียนรู้กันก่อนแล้วก็อกหักก็อกหักไม่เป็นไรหาใหม่ เชิด หยอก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 ก็
มีตังหรือมีเวลา
มีตังค์
<laughs> ซึ่งพี่ไม่มีเวลา
แต่มีตังค์ไงทุกคนหยอกหยอกไม่ใช่คือเวลา
มีตัง ระเบียงหรือเตียงนุ่มๆเฮ้ยไม่เอาระเบียงซะหน่อยนะ
เตียงนุ่มๆชอบนอน
ไม่อันนี้หมายถึงว่าเป็นที่ตากผ้าปูที่นอน
โอ้โหไม่มีใครคิดอย่างนั้นหรอก
<laughs> ดูหนังหรือกินข้าว
กินข้าวเห็นเรื่องกินเรื่องใหญ่
ใหญ่จริง
ไม่งั้นช่องเราจะเป็นช่องกินเหรอ
<laughs> เราก่อนหรือเขาก่อน
เขาก่อนอันนี้คืออะไร
ก็หมายถึงว่าเวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราจะคิดถึงตัวเราก่อนหรือคิดถึงตัวเขาก่อน
อ๋อเหรอ
ตอบอะไรเขาก่อน
เขาก่อนใช่
ว่าเจ๋งนะเจ๋งเจ๋ง
ก็เราเป็นคนที่ให้พี่อั๋นแบบเรานึกถึงพี่อั๋นก่อนเนี่ยก่อนที่จะนึกถึงเราเวลาเราจะกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถามพี่อั๋นก่อนว่าพี่อั๋นจะกินอะไร
ใช่น่ารักนะเป็นคนน่ารักมากเลยมีเมียน้อยหรือมีเมียมาก
เออ ไม่ให้มีทั้งนั้นอะ
เฮ้อันนี้ชัดคนแรกหรือคนสุดท้าย
คนสุดท้าย
เฮ้ย ต่อไปเป็นเรื่องของการเป็นแม่บ้านแม่เรือน
โอ้โหอันนี้
พูดเล่นพูดเล่น
เอา
เป็นเรื่องทั่วๆไป
โอ้โหจะบอกถ้าเรื่องเมื่อกี้10 คะแนนเต็มมากเลยนะ
ไหน พร้อมหรือยัง
เพราะโอ้โหพร้อม
ซักผ้าหรือรีดผ้า
ถามไปแล้วนี่
มีสติถือว่ามีสติ3 2 1กวาดบ้านหรือถูบ้าน
กวาดบ้าน
หมาหรือแมว
หมา
ภูเขาหรือทะเล
ภูเขาเฮ้ยชอบทะเลอ่ะ
น้ำไม่ไหลหรือไฟดับ
ไฟดับ
ร้อนละลายหรือหนาวจนแข็ง
นะ
แอด กินหรือดื่ม
กิน
ถูกต้องหรือถูกใจ
ถูกใจก็ได้
ขาวหรือดำ
ขาว
บ้านหรือคอนโด
บ้าน
รัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
ใครดีอะไม่
อาด
อ๋อ
ญี่ปุ่นหรือยุโรป
ญี่ปุ่น
จิ้งจกหรือแมลงสาบ
ไม่เอาสักอัน
อาดรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
รัฐบาลก็ได้อะ
จิ้งจกหรือแมลงสาบ
แมลงสาบ
พี่อั๋นหรือแจ่มใส
พี่อั๋น
โอเค จบแล้วมาดูทีละคำถาม
มาเคลียร์คำถามกันก่อน
กวาดบ้านหรือถูบ้าน
กวาดบ้านเพราะไม่ค่อยถูบ้านเป็นสายกวาด
คือแห้งๆเลย ไม่ถงไม่ถูเลยทั้งนั้น
ใช่ ใช่
หมาหรือแมว
หมา
เฮ้ยน่ารักกิ๊กกิ๊กกิ๊กกุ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 ๊กมันไกล
ใช่ แต่บาง <laughs> ตั้งแต่เด็กเลี้ยงหมาไงไม่เคยเลี้ยงแมวแล้วเคยไปคาเฟ่แมวมีความทรงจำกับแมวว่าแมวข่วนเข้าซอกเล็บแล้วมันเจ็บมากรู้สึกว่าส่วนตัวน่าจะแบบน้องหมาไม่เคยทำร้ายเราไงไม่เคยโดนหมากัด
ภูเขากับทะเลอันเนี้ยแปลกใจ
ภูเขา
ตอบภูเขาเฉยเลย
แต่ชอบทะเลชอบทะเลมาก
เออทำไมตอบภูเขา
มันขึ้นมาก่อนเนี่ยเธอถามภูเขากับทะเล
อ๋อตกใจกูโดนช็อต
ใช่ใช่ใช่แต่ชอบทั้งคู่ถ้าเธอจะพาไปเที่ยวก็ได้นะ
โอ้แต่เลย อะไรครับ
ใช่
น้ำไม่ไหลกับไฟดับ
ไฟดับ
คือน้ำไม่ไหลไม่โอเค
ไม่โอเคเพราะว่าเป็นคนชอบแบบล้างมือชอบล้างนู่นล้างนี่ชอบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไฟดับมันมีเทียนอะไรอะไรอะไร
อ๋อ เปล่าหรอกเปล่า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 แจ่มใสชอบปิดไฟ
<laughs> พี่หันอะ
ร้อนละลายหรือหนาวจนแข็ง
หนาวจนแข็ง
ทำไมมันมีความสุขกว่าเหรอ
ใช่ร้อนมันแบบหงุดหงิดอะ
อ๋อ
แต่พอหนาวเรายังแบบห่มเข้ามาห่มเข้ามาแล้วมันได้อยู่ข้างๆมันมีไออุ่นอยู่แล้วไง
แต่มันแข็งนะ
อะไรแข็ง
<laughs> กินหรือดื่ม <laughs> ข้ามไปเลย
กิน
<laughs>
ยังไงก็เลือกกิน
ใช่เพราะเป็นคนไม่กินน้ำด้วยกินน้ำน้อย
ใช่ใช่ไม่ว่าจะดื่มอะไรก็คือไม่ดื่ม
ถูกต้องกับถูกใจ
ถูกใจ
คือไม่ต้องถูกต้องก็ได้ถูกใจไว้ก่อน
ไม่รู้เลยว่าถูกใจก็ถูกใจอ่ะ
คำว่าถูกต้องกับถูกใจหมายความว่าแบบอันนึงคือถูกต้องอ่ะมันคือมันต้องเถนตรงไงแต่อีกอันนึงคือถูกใจผิดก็ได้แต่ก็ถูกใจอ่ะ
อ๋อ ไม่รู้ว่าตอบถูกใจมันถูกใจเราอ่ะ
เน้นถูกใจอ๋อก็แบบชอบกดไลค์เพราะฉะนั้นทุกคน
กดไลค์ให้หน่อยค่ะเอ้ยได้เหรอ
ถูกใจ ขาวหรือดำ
ขาว
อันนี้ปมแล้ว
ใช่คือไม่ได้บูลลี่นะแต่คือแบบโดนล้อมาตั้งแต่เด็กว่าแบบอีตัวดำอีดำตับเป็ดคือแบบว่าตอนเด็กๆคือเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแบบคล้ำแล้วตอนนั้นยังไม่มีการยอมรับไงพอมันไปเทียบกับเพื่อนคนอื่นๆอ่ะเพื่อนคนอื่นๆก็คือไม่ได้ขาวหรอกแต่ว่าเราแค่ดำที่สุดแล้วเราก็มีปมฝังใจมาตั้งแต่เด็กแล้วเพื่อนสนิทหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแบบไม่ได้ล้อหรอกแต่ก็คือเหมือนพูดขำๆสนุกปากว่าแบบอีดำอีตัวดำคุณครูยังเรียกเลยอ่ะไอตัวดำแต่คือคุณครูเรียกเหมือนแบบ
อื ม
เอ็นดูหรืออะไรอย่างนี้นะแต่คือเราก็แบบมีปมฝังใจว่าทำไมต้องเรียกเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
รัฐบาล
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าได้ยินคำนี้บ่อยอะไม่ค่อยได้ยินฝ่ายค้าน
อืม
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลือกรัฐบาลหรืออะไรอย่างนี้นะแค่แบบว่ามีให้เลือกช้อยสองช้อยถ้าไม่เลือกก็โดนตีไง
เฮ้ย บ้านหรือคอนโด
บ้าน
เพราะ
ก็ไม่มีคอนโดมีแต่บ้าน
พี่ในคอนโดเต็มเลย
ใช่
พี่ไม่มีลุยวิตองมีคอนโด
เดี๋ยวมีคอนโดไปซื้อคอนโดเก็บไว้ที่ไหน
ไม่มีก็ได้
ไหนบอกคอนโดเต็มเลยไงมาเคลียร์ก่อนสิ
ญี่ปุ่นกับยุโรป ญี่ปุ่นกับยุโรป
ยุโรปโอ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่นสิเมื่อกี้ตอบญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่เพราะชอบญี่ปุ่นแต่ตอนเนี้ยประเทศไหนก็ได้
จิ้งจกกับแมลงสาบ
แมลงสาบ
หิวเหรอ
คือเนี่ยไม่ชอบทั้งคู่เลยแต่คือเราอ่ะเป็นคนที่เกลียดจิ้งจกที่สุดเราก็เลยไม่เลือกจิ้งจกใช่ไหมแต่เมื่อกี้ที่ตะกุกตะกักว่าทำไมถึงไม่เลือกแมลงสาบอ่ะเพราะว่าแมลงสาบอ่ะพี่อั๋นไม่ชอบแล้วเราก็ต้องเป็นคนไปเคลียร์ให้พี่อั๋นเวลาแบบมีแมลงสาบตรงไหนเราก็ต้องไปเคลียร์แมลงสาบให้ออกไปไกลๆจากพี่อั๋นไง
ปกติพี่กลัวแมลงสาบขนาดนั้นที่ไหนนี่ก็บูลลี่จังเลย
โอ้ ยอย่าให้พูด
พี่อั๋นหรือแจ่มใส
พี่อั๋น
น่ารัก เนี่ยแหละก็ได้รู้จักแจ่มใสมาอีกตั้ง50ข้อเนี่ย
50เลยเหรออันเนี้ยเอ้ยแต่มันไวมากเลยนะ50 ข้อ
ใช่ ไวมากใช่
สนุกไหมคะทุกคนได้รู้จักตัวเราเพิ่มขึ้นอีกตั้ง50ข้อนะคะก็ถ้าใครอยากให้มีคลิปอะไรแบบนี้อีกหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเราอีกก็คอมเมนต์มาถามได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ